สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนจ้า มื้อนี้เมนู แกงอ่อมกระดูกหมูจ้า อันดับแรกก็ตำพริกจ้า ตำพริกใส่ตะไคร้ กระเทียม หัวหอมจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็เทลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ ทุกคนเฮ็ดคือข้อยบ่ ใส่น้ำเอาเจาะจ้าเพื่อนๆ น้ำล้างครกคือเก่าจ้า เฮ็ดให้อร่อยทุกคน มื้อนี้วันอังคาร ลมดีดีทุกคน อากาศดีแฮง ข้อยก็สิใส่บักขามลงไปจ้าเพื่อนๆ <coughs> เพื่อนๆ ได้หยังกินเนาะจ้า มีกระดูกหมูอยู่ก็เลยจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะจ้าทุกคน กินกันอยู่สองเฒ่านี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำบักขาม เอ้ย เป็นน้ำปลาแดกเด้อจ้า ปลาแดกสุกนั่นนะ ปลาแดกขวด ทุกคน แต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละเช้า บางเทื่อก็ถามกันก่อน อันนี้เกลือเด้อจ้าเพื่อนๆ บ่แม่นชูรสเด้อ เกลือค่ะ เกลือ ใส่เกลือลงไปเพื่อความนัว ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็คนนิดนึง คนให้มันเข้ากันจ้าเพื่อนๆ อันนี้ผงนัวจ้าทุกคน ข้อยสิใส่ลงไปเลยน่ะนะทุกคน ไอ้กระดูกหมูนี่ข้อยต้มไว้แล้วนะเพื่อนๆ นี่ต้มสุกไว้แล้ว เราก็ใส่ลงไปจ้า เดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยทุกคน กินสองเฒ่าเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาจ้า จักลาวสิกินนำบ่ดอก ข้อยก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าบางเทื่อข้อยก็เฮ็ดบ่ทันลาว บางเทื่อข้อยเฮ็ดไว้ลาวก็บ่กิน ข้อยก็ต้องรับผิดชอบ กินคนเดียวก็ได้ เพราะว่าข้อยมักกินนะทุกคน เดือดแล้วหอมๆ เพื่อนๆ ข้อยได้ยินฮอดเสียงจามเด้ตอนข้อยเฮ็ด <laughs> ลูกสาวข้อยนั่งอยู่ในบ้าน จาม ทุกคน หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ ข้อยสิเว้าเรื่องไอ้ข้อยรับโทรศัพท์ ข้อยคิดว่าเป็นมิจนั่นล่ะ มิจฉาชีพนั่นล่ะจ้าเพื่อนๆ เพิ่นโทรมาเนาะ ข้อยก็ฮัลโหลสองเทื่อสามเทื่อพู้นล่ะ เพิ่นจั่งค่อยฮัลโหล เพิ่นถามว่าข้อยชื่อหยัง เพิ่นว่า ข้อยก็บ่ได้บอกเพิ่นดอกเนาะว่าข้อยชื่อหยังเนาะ ข้อยก็เพียงแต่ข้อยถามว่าจากไส ข้อยว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นจากธนาคารนั้นธนาคารนี้ เพิ่นว่าเนาะ พอเพิ่นบอกข้อยปุ๊บ ข้อยก็เลยถามว่าเจ้าชื่อหยัง ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็บอกชื่อข้อยอยู่ ข้อยหั้นบ่ได้จำดอก ทีนี้ข้อยก็เลยคิดได้ว่า ข้อยย้านมันเป็นมิจเนาะ ข้อยก็เลยวางสายไปเลยจ้าทุกคน <laughs> สิมาสะหลอสะแหลหยัง ข้อยบ่เคยอยู่ธนาคารนี้มาโดนแล้วนะ ความหมายนะ แต่ว่าข้อยก็ยังบ่ทันได้ปิดเด้ทุกคน ข้อยบ่ค่อยได้ใช้นะ ข้อยก็เลยวางสายไปเลย หลอกข้อยบ่ได้ดอก ข้อยบ่ได้มีเงินให้ดอก ตอนอีกอาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็โทรมาจากไอ้อิหยังเกาะ จากค่ายโทรศัพท์นี่แหละ เพิ่นก็สิมาถามข้อมูลข้อยคือกัน ข้อยก็เลยวางสายคือกันอันนั้น แต่อันนั้นข้อยใช้อยู่ ข้อยก็ใช้ที่เขาว่านั่นล่ะ เพราะว่าข้อยก็บ่เคยให้ผู้ใดไปเปิดบัญชีหั้นนะ ก็ข้อยสิว่า เอ้ย ไปใช้ชื่อข้อยให้ไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่นั่นนะ ความหมาย ข้อยก็เลยวางไปเลย ก็ระวังกันเด้อจ้าเพื่อนๆ ข้อยก็นึกได้ข้อยก็วางสายแล้วเนาะ ก็ข้อยสิได้รับสายเพราะว่าข้อยสั่งของนะ สั่งของออนไลน์จ้าเพื่อนๆ ข้อยก็เลยต้องรับสายทุกสายที่ว่าเป็นสายที่ว่าบ่มีชื่อนะ แต่เราก็ต้องตั้งสตินิดนึงจ้าเพื่อนๆ ก็สิเสร็จแล้วล่ะ เว้าไปเว้ามา อ่อมข้อยสิเสร็จแล้วเพื่อนๆ เนี่ย ใส่ผักสามอย่าง เป็นตากินบ่ทุกคน ซิมแล้ว สิสุกแล้วก็ซิมจ้าเพื่อนๆ หอมบ่เจ้าว่า นี่สูตรข้อยใส่ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วนี่คั่วเองเด้อจ้า ข้าวคั่วหอมหอม ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้มันจืดทุกคน ต้องมีรสชาติของน้ำปลานำเนาะ มันจั่งสิแซ่บ ถ้าเว้าไปแล้วก็แซ่บทุกอย่างล่ะข้อย อันนี้คือสุดท้ายจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย ใบมะกรูดอยู่บ้านข้อยหลายหลาย มีสองต้น ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่หอม ใส่ผักชีลาวจ้าทุกคน สุดท้าย เรียบร้อยแล้ว เนี่ย แค่นี้จ้า เฮ็ดง่ายๆ บ่ยาก ขึ้นอยู่ว่าเฮ็ดแล้วนี่ผู้ใดน้อสิกินบัดทีนี้ ก็มากินยากอีกเด้ เฮ็ดแล้วบ่มีผู้กินนะ ความหมาย ข้อยก็สิกินผู้เดียวติพู้นน่ะ เต็มหม้อ ไผสิไปกินเบิด ขอบคุณทุกการรับชม